รายละเอียดทีม ส่งทางไลน์สภ.เลยไปแจ้งแผน
แล้วโลกอยู่ตรงไหนไว้เนี่ย
โลข้างหลังอ่ะ
ไว้นี่เอ๊ะแผ่นพับแผ่นพับเอาไว้
แบ่งไปก็ได้นะพี่
ก็แบ่งกันไปแล้วแต่ว่าไม่ต้องเยอะ
เอาไปรถ นี่แหละครับ
ลมมันพัดด้วย แม่โอ้ย
รายละเอียดทีม ส่งทางไลน์สภ.เลยไปแจ้งแผน
นะครับหลายมาตรการมากเลยนะครับมีแต่ร้านค้า ในกบินและสุมาโพธินะครับวันนี้ต้องช่วยกันครับพี่น้อง บ้านเมืองของเรานะครับถ้าเราไม่ช่วยใคร นี้เลย อี อี ซี นะครับกำลังมาที่ปราจีนบุรีจะตัดสินกันเดือนตุลานี้แล้วนะครับว่าปราจีนบุรีจะเข้า
เออไม่ต้องกลัวหรอกไปได้ทั้งหมดเลย
เป็นการร่วมแรงร่วมใจแรลลี่เนาะเราจะแรลลี่จากหนองปลาแขยงนะครับแล้วก็จะไปที่สามทหารผ่านสามสี่ของลังไปลายพระหัตถ์นะครับสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเราเนาะขอพรท่านนะครับให้ท่านช่วยปกปักรักษาผืนแผ่นดินจังหวัดปราจีนบุรีนะครับหลังจากนั้นก็ไปประจันตคามนะครับแล้วก็ไปที่ศาลหลักเมืองจังหวัดปราจีนบุรีเราก็จะไปสิ้น นะครับก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับขอพรให้ท่านปกป้องบ้านเมืองเราวันนี้เป็นการแรลลี่นะครับเป็นการแรลลี่ก็พวกเราจะเคลื่อนขบวนนะครับแสดงสัญลักษณ์นะครับว่าเรา ไม่ต้องการ อี ซี นะครับเราเหมือนที่ป้ายบอกครับเราต้องการพัฒนาอย่างการมีส่วนร่วมเนาะไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งนะครับหรือว่ากลุ่มทุนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคิดว่า อี ซี ดีกับปราจีนแล้วก็จะเอาเข้ามาเลยโดยที่ไม่ได้ฟังเสียงของประชาชนเลยวันนี้นะครับเราจึงไปแสดงนะครับให้ คนปราจีนได้เห็นนะครับว่าการพัฒนาอย่างมีส่วนร่วมนะครับให้เราได้ออกสิทธิ์ออกเสียงเนาะให้เราได้รับรู้รับทราบว่าปราจีนบุรีเราจะพัฒนาแล้วนะครับเราจะทำอย่างไรบ้างนะครับ
นะคะบ้านเราเป็นที่ทิ้งขยะ
บุรี
ไม่รู้จักคนปาจีน ไม่ใช่คนปาจีนมาโดยตลอด ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แทบทุกท่านมาอยู่ที่ปราจีนบุรี ไม่เกินสองปี ไม่ย้ายก็เกษียณนะครับ แล้ว
แล้วนะครับวันนี้ อี ซี ไม่มีนะครับไม่มีอุตสาหกรรมที่เป็นประเทศฝรั่ง ญี่ปุ่นไม่มีแล้ว เหลือใครครับเหลือแต่จีนเทา นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงแล้วท่านก็ไม่ยอมบอกนะครับเลขาธิการ อี ซี ไม่ยอมบอก แล้วแบบนี้เราจะเอาหรือไม่เอา ไม่ ออกมาขึ้นมานี่ครับแล้วเราไม่เอาออกมาบอกเขาว่าเราไม่เอา ถ้า อี ซี เป็นแบบนี้นะครับท่านไม่มีความชอบธรรมแล้วนะครับ แล้วคณะของท่านไม่มีความชอบธรรมยกป้ายสูงๆครับ ท่านมีความชอบธรรมในการที่จะทำงานแบบนี้ไหมวันนี้ครับ มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับท่านต้องรู้สึกละอายใจ อาจารย์ไม่ชอบธรรมอาจารย์อย่าพูดเลยครับวันนี้ผมถือว่าธรรมศาสตร์ อาจารย์ต้องละอายใจแล้วนะครับอาจารย์ต้องละอายใจแล้วถ้าอาจารย์ไม่ชอบธรรมอาจารย์อย่ามาพูดเลย แต่เป็นหมดเวลาของอาจารย์แล้ว
เพราะว่าประชาชนไม่เอา
วันที่ผมให้อาจารย์บอกกับประชาชนอาจารย์ไม่พูด
ประชาชนไม่เอา เมืองปราจีนไม่ใช่เมืองทดลองหนูทดลองยา
ได้ ไม่ยอมใจนะครับ
หยุด อี ซี หยุด อี ซี
มาพี่น้อง ไม่ต้องไปเอาอีซี
อุตสาหกรรมมากแล้วอาจารย์อุตสาหกรรมมันเยอะแล้ว
พอสิครับอาจารย์
บ้านเมืองเราเป็นเมืองเกษตร
สงสารบ้านเรา
สมุนไพรเราไม่เอาเราไม่เอาบ้านเมืองเรา อันเรายังแก้ไม่ได้เลย
การแก้อันเก่าให้ได้ก่อน
ไม่ได้แล้วพระปงแม่น้ำพระปงก็เน่าเสียแล้วจะเอาอันโรงงานมายัดเยียดให้เราอีกเหรอ ไม่เอาเราไม่เอา
เชิญมาด้านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้
นะครับมาคัดค้านนะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่าจังหวัดอื่นนะครับพี่ ไปปราจีนบุรีของเราเนี่ยเสียโอกาสไปถึงไหนครับ ว่าที่เราจะมีโอกาสยื่น นะครับ หนังสือเนี่ยครับวันนี้ผ่าน ท่านผู้ว่าการจังหวัดปราจีนบุรีของเราไปถึงนายกรัฐมนตรีเนี่ยเพื่อให้พิจารณาจังหวัดปราจีนของเราเนี่ยมีส่วนร่วม อี ซี นะครับพวกเราเนี่ยรอเวลานี้มานานนะครับพี่น้องรู้ไหมครับว่าถ้าหากเราพลาดโอกาสนี้ไปเนี่ยเราก็จะรอโอกาสเนี่ยอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะครับก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่ เห็นด้วย และไม่เห็นด้วยนะครับเราก็เคารพใน ความ ครับส่วนหนึ่งของพี่น้องของเราที่มาวันนี้ เรามีใจเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้จ้างมาเรามาด้วยใจ นะครับเราพร้อมกันมาที่จะยื่นหนังสือในวันนี้นะครับส่วนความเห็นต่างเราไม่ว่ากันนะครับขออย่างเดียวครับเราคิดต่างได้แต่อย่าแตกแยก
จิตกุล
ขออนุญาตบันทึกภาพค่ะ
สารกลางจังหวัดแห่งนี้ เพื่อแสดงจุดยืน เรื่องของ
การมาวันนี้เราไม่ได้ บังคับมาเรามาด้วยจิตใจเราเป็นคนปราจีนนะครับก็ขอให้พวกท่านนะครับมาวันนี้ เมื่อนะครับด้วยสิ่งดีๆเพื่อจะให้พี่น้องเราได้มานะครับท่านที่เราในวันนี้นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ว่าลงมา
ครับ